ดอกงิ้วเจ้าดอกงิ้วดอกงิ้ว นี่ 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 ดอกงิ้วเจ้า นี่ต้นงิ้ว เคยเห็นกันไหมต้นงิ้ว ของจริงเลย นู่น หล่นมาอีกอะ หล่นตรงไหนเอ่ยนู่นนู่นนู่น หล่นมาตรงนี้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  นี่หล่นมาอีกแล้ว สองต้น ต้นงิ้วของจริงเลยนี่แหละ ต้นงิ้วของจริง นี่แหละต้นงิ้วของจริง ต้นงิ้ว ใครบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะของจริงเนี่ย นี่แหละ ไม่รู้ว่าใช่ต้นเดียวกันที่เขาบอกว่า ตกนรกแล้วจะโดนปีนต้นงิ้วเนี่ยไม่รู้ใช่ต้นนี้หรือเปล่าต้นเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ ต้นงิ้วนี่ก็เป็นหนามนะ แต่ต้นงิ้วนี่ นี่ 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 นี่แดงเต็มต้นเลย ต้นงิ้วมันยังไม่ร่วงไอ้ที่ยังไม่ร่วงก็มี สองต้น นี่คือวิธีการ แกะ แกะเอาเปลือกออกหน่อยเจ้าหน่อยนี่นะ นี่เอา ให้เหลือกับตัวนี้ให้เหลือกับตัวนี้ ก็ดึง ดึง นี่ ใส่นี่ เต๊กตีสองเต๊กตีเก่า
พอยัง
อืมเต๊กตีเก่าแล้ว อ่า นี่เรียบร้อยแล้ว นี่ ฉีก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 มันเป็น อันเล็กๆ ไปเอาไปตาก ตากไว้ อ่ะ อันนี้ของเก่า นี่ อันนี้นี่ได้ สองแดดละนี่ สองแดดแล้วนี่ สองแดดนี่ก็น่าจะได้ละ แต่อันนี้ได้แดดเดียว อันนี้เก็บเมื่อวาน ได้หนึ่งแดด เก็บเมื่อวาน แต่อันเนี้ยวันก่อนละสองแดดแล้ว นี่แดด แห้งๆแล้วเราก็เก็บไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นปีค่ะ นี่ นี่แหละคือดอกเงี้ยว ดอกงิ้ว ดอกงิ้วที่เปิ้นเอาใส่ อ่า ขนมจีนน้ำเงี้ยว นี่เจ้า ดอกงิ้วที่เขาเอาใส่ในขนมจีน ใส่ในน้ำเงี้ยว นี่ของใหม่วันนี้ ตากไว้ก่อน สักสามแดดก็น่าจะเก็บได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่นี่พรุ่งนี้เราตากอีกแดดหนึ่งสามแดดก็เก็บได้แล้ว เพราะกลางวันแดดแรงมาก นี่แหละค่ะ คือดอกงิ้ว ต้นมันจะเป็นหนาม บางคนอาจจะไม่เคยเห็น ดอกของมันจะเป็นอย่างนี้ วิธีการเก็บก็จะเป็นแบบนี้ เก็บไว้ในตู้เย็น หนึ่งปี ไม่เสียค่ะ จะกินเมื่อไหร่เราก็ออกมาทำกินได้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ้า